สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆสองเรื่องด้วยกันนะครับ นั่นคือ หนึ่ง เรื่อง Pandora Box เวอร์ชันสอง แบบ Renew นะ ซึ่งแรงไม่มีตกเลยจริงๆนะครับ หมดไวมากๆนะฮะ เรื่องที่ สอง วันนี้ลุงหวังออกรางวัลบิงโกนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์ trick ที่เรียกว่าฟังหูไว้หูเนาะเพื่อนนะสำหรับ trick นี้นะนะครับ เพราะว่าผมถูกรางวัลอีกแล้วนะฮะ อ่ะนะครับ เริ่มที่ลุงหวังก่อนละกันนะครับอ่ะลุงหวังวันนี้นะ เรียกว่าคนถูกอ่าเรียกว่าใบที่ถูกเนี่ยน้อยมากๆ มีแค่ ยี่สิบแปด ใบครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ผมถูกมาหนึ่งแถวนะครับ แต่ได้รางวัลเชื่อไหมเพื่อนๆ ผมว่าตั้งแต่เปิดมาผมไม่รู้นะว่ามันเคยได้ได้รางวัลเยอะขนาดนี้ไหมนะ เพราะมีคนถูกแค่ ยี่สิบแปด ไม่ใช่ ยี่สิบแปด คน ยี่สิบแปด ใบที่ถูกหนึ่งแถว สองแถวถูกแค่สามใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ส่วนแบ่งนะในการถูกหนึ่งใบเนี่ยไปถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด เก๋าลัดนะ หรือประมาณ หกสิบหก อ่า หกสิบหก ลูมิ ใช่ หกสิบหก ลูมิเลยนะ นี่ผมซื้อสองใบ ลงทุนไป ยี่สิบ ลูมิ กำไร สี่สิบหก ลูมินะครับ แต่ก็ไปถัวกันรอบเก่าๆด้วยนะ <laughs> เอาไปถัวกันรอบเก่าๆนะฮะ เออ นะอ่ะ โอเค ก็เล่นเพื่อความสนุกนะครับ ผมก็ซื้อไว้ขำๆนะครับ รอบละสองใบบ้าง สามใบบ้างนะ ต่อเนื่องกันมา สี่ รอบแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยแบบ เออ มีอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนฟังแบบนิดหน่อยๆนะ เออ นะ อ่ะ มาดูกันครับ สำหรับตัวผมเองนะ เท่าที่ผมลองทดสอบนะเพื่อนนะ ผม สี่รอบที่ผมเล่นเนี่ย ผมถูกสามรอบเลย มีไม่ถูกอยู่รอบเดียวที่ไม่ไม่ถูกเลยนะ ไม่ไม่ถูกแล้วไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ อยู่รอบหนึ่งนะ ซึ่งรอบที่ผมถูกเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือผมอ่ะจะซื้อล่วงหน้าแค่วันเดียว หรือซื้อณวันนั้นที่รางวัลจะออกเลย ปรากฏว่ามันจะถูกรางวัล แต่อะไรก็ตามที่ผมซื้อทิ้งไว้นานๆนะ เออ สักอาทิตย์หนึ่งล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ถูกฮะ ไอ้รอบนั้นไม่ถูก แล้วเพื่อนๆมาไอ้รอบเนี่ย รอบวันที่ สิบหก เอพริลเนี่ยนะครับ สิบหก เมษายนเนี่ยนะครับ ผมซื้อสามใบถูกไหม แต่ว่าไอ้สองใบที่มันไม่ถูกอ่ะ ผมซื้อล่วงหน้าไว้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วผมมาเติมซื้ออีกใบหนึ่งวันที่อ่าบิงโกจะออกรางวัล และไอ้วันที่ซื้อไอ้ใบที่ซื้อณวันที่จะออกอ่ะ ดันถูกเพื่อนๆ อ่ะ ใครยังไม่เรียกว่าใครยังไม่เคยถูกบิงโกลุงหวังนะ จะลองอ่าเอาเคล็ดลับ Crypto Rock ไปใช้บ้างก็ได้ไม่ห่วงนะ ครับ ฟังหูไว้หูนะเพื่อนนะนะครับ เออแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เล่นมาสี่รอบติดแล้วอะต้องซื้อแบบใกล้ๆอะวันนั้นเลยไม่ก็แบบก่อนล่วงหน้าแค่วันเดียวนะครับ อ่ะลองดูนะเพื่อนนะ นี่รอบนี้ผมได้ไปเยอะเลยนะหกร้อยกว่าเกาลัดนะครับ อ่ะมาต่อกันครับเพื่อนๆ เรื่องของ Pandora Box เนาะ มันจะเกิดอะไรขึ้นตอนสองทุ่มเป๊ะที่เขาเปิดขายนะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฮะ ก็คือว่าจากตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นว่า กล่อง Pandora นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ เออ เนี่ย Pandora Renew เนาะ เออ มันจะขึ้นว่า เออ มีให้ขายกี่กล่องนะครับ ราคาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะครับ พอถึงเวลาสองทุ่มเป๊ะนะฮะ สองกล่องนี้มันจะหายไปฮะ พอเพื่อนๆกดเข้ามานะ มันจะหายไป มันเหมือนกับว่าเขากำลังแบบทำการ turn turn on มันขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถกดซื้อได้ จากที่แบบ disable มันไว้เนาะ ประมาณนั้นฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ เปิดเข้ามาอีกที เฮ้ย หายไป ทำไมกล่องมันหายไปนะครับ เข้ากระบวนการ turn on อยู่นะครับ ทีเนี้ยนะครับ อ่า มันจะใช้เวลาประมาณ ผมว่าสักสิบวิอะ ใน ในจังหวะช่วงนี้นะ เพื่อนๆก็เปิดเข้าเปิดออก เปิดเข้าเปิดออก จนกว่ากล่องมันจะโผล่ขึ้นมาครับ พอกล่องโผล่ขึ้นมา เพื่อนๆก็กดซื้อได้เลยนะครับ แต่วันเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่สองกล่องที่สองราคา และมีรุ่นหนึ่งที่เป็น Limited Edition และราคาถูกกว่า ซึ่งผมก็เล็งที่จะซื้อกล่องนี้ก่อนนะครับ แต่ปรากฏว่าณเวลาสองทุ่มสิบวินาที สิบห้าวินาที ผมเปิดกลับขึ้นมานะครับ ปรากฏว่ามันเป็นกล่องเวอร์ชั่น เจ็ดสิบ ลูมิขึ้นมาฮะ เออ ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมนะ แต่คือกล่อง เจ็ดสิบ ลูมิขึ้นมาก่อน ตอนนั้นเนี่ยมีความคิดไหลเข้ามาในหัวผม สองเรื่อง หนึ่ง เฮ้ย กล่องมันหมดไปแล้วเหรอ ไอเวอร์ชั่น ห้าสิบ ลูมิอ่ะ เพราะผมตั้งใจจะ save cost ตัวเองไง เออ ซื้อกล่องถูกไว้ก่อนอะไรเงี้ย เฮ้ย หมดแล้วเหรอ ไวยังอ่ะ ยังไม่ทันจะได้เห็นกล่องเลย กล่องหมดแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยนะ อันนี้คือความคิดแรก ความคิดที่สอง เฮ้ย หรือว่ามันยังไม่โผล่มา เพราะว่ามันต้องปกติทั้งหมด ปกติทั้งหมดมันต้องขึ้นอย่างเงี้ย เออ เพื่อนๆเนี่ย มันต้อง มันต้องขึ้น out of stock นี้ให้เราเห็นไง แต่ปรากฏมัน มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น ความคิดที่สองคือ เฮ้ย หรือมันยังไม่โผล่มา นะครับ มาตั้งสติได้ก็คือว่า ผมคิดในใจ มันน่าจะยังไม่โผล่มาแน่ๆเลย <laughs> นะครับ เพราะมันไม่งั้นมันต้องขึ้น out of stock ให้เราเห็นแล้วนะ แล้วทีนี้ผมก็สังเกตไปเรื่อยว่า ไอ้พันห้าร้อยกล่องเนี่ย มันเริ่มมีคนแบบซื้อละ เริ่มมีคนซื้อไปเรื่อยๆ ในใจก็เริ่มคิดละ เฮ้ย มันมีคนเริ่มซื้อละ ในที่ราคา เจ็ดสิบ ลูมินะ ถ้าเราไม่เริ่มกด เราจะพลาดโอกาสไหมอ่ะ อ่ะ ก็คิดนะ ก็คิด แต่ทีเนี้ยใจก็อยากจะซื้อ ห้าสิบ ลูมิด้วยนะครับ ก็ลังเลว่า เฮ้ย เราจะกดไอ้ เจ็ดสิบ ลูมิหมดแม็กเลยไหม เพราะว่าคืออย่างนี้ คืออยากจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปซื้อ ห้าสิบ ลูมิ เงินส่วนหนึ่งซื้อ เจ็ดสิบ ลูมิ ทีเนี้ยถ้าไอ้ ห้าสิบ ลูมิมันหมดจริงๆอ่ะ เราก็กลัวเราจะซื้อกล่อง เจ็ดสิบ ลูมิจำนวน ยี่สิบ กล่องไม่ทัน เออ เนี่ยใจก็ว่า เอ้ย จะกดแม็ก ยี่สิบ กล่องแบบราคา เจ็ดสิบ ลูมิไปเลยไหมอะไรเงี้ย แต่ก็คิดว่ามันน่าจะยังไม่โผล่ ลึกคิดลึกๆในใจยังไม่โผล่นะครับ ก็เลยแบบรอแป๊บหนึ่ง รอดูจังหวะแป๊บหนึ่ง แต่กล่องมันเริ่มลดละ ไอ้พันห้าเนี่ยเริ่มลด เริ่มหายละนะครับ เริ่มหายลงไปละนะ ก็วิววิวนะ บอกตรงวิววิว กลัวซื้อไม่ทัน เพราะว่าต้องบอกว่าเวอร์ชันสองเนี่ย ผมตอนนั้นน่าจะซื้อไม่ทัน เพราะว่าอยู่ที่ทำงาน เออ มันเปิดตอน บ่ายโมงหรืออะไรเนี่ยแล้วผมก็เลยแบบไปบอกเขาเอ้ยขอเป็นแบบช่วงสองทุ่มแบบอยู่ที่บ้านแล้วอะไรอย่างงี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้นะผมแบบไปคอมเมนต์นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสองทุ่มจริงๆนะเออเพราะว่าบ่ายโมงมันวันธรรมดาเพื่อนๆวันทำงานอ่ะจะให้ผมเข้าเกมก็กระไรอยู่เนาะเออมันทำไม่ได้นะก็เลยแบบ เป็นสองทุ่มอ่ะนะครับ ทีเนี้ย อ่า เราถึงไหนละ <laughs> เราถึงไหนละอ่ะทีนี้สุดท้ายมันโผล่ขึ้นมาเออมันโผล่ขึ้นมาผมก็เลยกดเลยปั๊บปั๊บปั๊บสิบกล่องซื้อ นะครับตามด้วยกล่องพันห้า เออไม่ใช่กล่องเจ็ดสิบนะครับก็ได้มาเรียบร้อยเจ็ด ยี่สิบกล่องด้วยกันนะครับเรียบร้อย ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีหลากหลายนะเพื่อนๆใน Discord ก็มีทั้งแบบ ยี่สิบกล่องขาวล้วนนะโอ้โหแสดงความเสียใจด้วยนะคุณแนทคุงนะเออรอบที่แล้วผมซื้อเปิดไปประมาณสิบกล่องนั่นก็ขาวล้วนเหมือนกัน ขาวจั๊วเลยนะครับ ได้แต่พวกเมล็ดพืชพันธุ์อะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับเอาไว้ลงเอาไว้ลงแปลงนะครับก็ส่วนบางคนก็โอ้เรียกว่าแม่เปิ้ลเนาะ เปิดสองกล่องได้แหวนสองกล่องเลยอย่างเงี้ยเออพี่บอลอย่างเงี้ยนะครับสามกล่องก็ได้แหวนเลยนะฮะวงหนึ่งอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าโชคดีไปเลยนะโชคดีไปเลยกำไรไปเลยนะนะฮะ เพราะแหวนวงหนึ่งราคาไม่ได้ถูกๆนะเพื่อนนะต้องบอกงี้นะเพราะว่าโอกาสที่มันจะเปิดได้เนี่ยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวงนะรวมกันเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะได้สำหรับซีรีส์สองนะจะเป็นชวด กับตัวมะแม่นะครับอ่ะมาดูกันผลประกอบการของ Crypto Rock ผมเปิดกล่องที่หนึ่งนะครับก็ปรากฏว่า ได้มาเลยเพื่อนๆได้ชวดมาเลย อืมสบายใจแล้ว <laughs> สบายใจเอ้ยแหวนวงเปิดมาวงเปิดมากล่องแรกแหวนมาสบายใจนะครับ เริ่มเปิดไปเรื่อยขาวมาเรื่อยๆขาวขาวขาวมาเปิดมาสัก คือผมนะทยอยเปิดทีละห้ากล่องเพื่อนๆห้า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 นะเออ เครื่องแต่งกายมา ก็ยังไม่อุ่นใจนะยังไม่อุ่นใจเพราะว่า เราไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วเรื่องเครื่องแต่งกายเนาะเออส่วนชุดที่ได้มาก็เออไปไปเอฟพี่ปอนมาวันนั้นพี่ปอนเปิดประมูลเนาะไปเอฟได้เสื้อมานะครับ อ่ะก็ได้หมวกมารอบนี้ก็อ่ะยังดีนะซีรีส์ที่สองอันนี้น่าจะเปิดประมาณสิบกล่องละ ได้หมวกมานะครับ ทีนี้อีกห้ากล่องเนี่ย ขาวล้วนเลยขาวจั๊วมาเลย <laughs> ใจเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเหลืออีกห้ากล่องเนาะใจเริ่มไม่ค่อยดีเพราะว่าเราอยากได้แหวนให้มันครบเออนี่ได้ชวดละ ยังไม่ได้ มะแม่ไม่ได้ นะครับ ก็ปรากฏว่า มันมาเพื่อนๆเออ ไอการมาของสีม่วงเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจนะมันเกิดได้สองแบบคือม่วง มังคุด ซึ่งมาด้วยนะ มันม่วงมาเลยเพื่อนๆ ไอ้ม่วงมาปั๊บเราใจเราชื้นแล้ว ม่วงมาปุ๊บชื้นใจชื้นนะ ปรากฏว่าเป็นมังคุด เออ นะครับ ส่วนม่วงอีกม่วงหนึ่งคือมันจะเป็นแหวน เออ นะครับ ก็มาจริงๆ มาแม่มาจริงๆ แต่ก็เป็นสายค้อนด้วย ซึ่งตรงกับสายที่เราเล่น อ่า เราก็โอเคสบายใจแล้วนะครับ แล้วก็ แต่เป็นบ๊วย เป็นบ๊วย แล้วก็ปรากฏว่ามาสองวงเพื่อนๆ มาสองวงนะครับ มาสองวง แต่เป็นบ๊วยทั้งคู่เลยนะครับ อ่า นะครับ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เป็นแหวนเนาะ ซึ่ง อ่า ผมตั้งใจไว้ว่าอาจจะเอาไปใช้ในการ อ่า เรียกว่า คอมไบนะ ผสมนะครับ แหวนกับมิล่าเขานะ ซึ่งตอนเนี้ยผมสามารถที่จะ เอ่อ ทำการรวมแหวน เขาเรียกว่า ชื่อแหวนอะไรอ่ะ นี่มีใครอยู่บ้างฮะ คนอยู่กันเยอะแยะเลยนะ มารวมแหวนหรือเปล่าฮะ นะครับ ตัวแหวนนี้ครับ Vermilion Bird Ring อืม อันนี้ผมครบละนะครับ มีอย่างละหนึ่ง แต่ไอแหวนแต่ละวงเนี่ย ผมใช้ทุกวงเลยเพื่อนๆ เออ มันเป็นสายไม้กับสายกระบองนะครับ ยิ่งวงเนี่ยผมใช้เลยสายกระบองนะ Chaos Damage บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ฮะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ Vermilion Bird Ring ยัง reroll ไม่ได้นะครับ ผมจะยังไม่ ยังไม่ craft นะ ยังไม่ craft เพราะว่าเนี่ย อันนี้ก็ Boost Chopping Damage นะ ใช้นะ นี่ก็ Boost Chopping Damage เอ่อ Lock Breaking Damage ใช้ใช้ใช้ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นยัง reroll ไม่ได้ เรายังไม่รวมฮะ รอฟีเจอร์นี้มาก่อนนะครับ อืม เพราะว่าโอ้โอกาสเสี่ยงมันเยอะเพื่อนๆ เกิดไปได้เป็น Mineral Mining Damage ขึ้นมา ซึ่งเป็นสายที่ผมไม่ได้เล่นเลยนะ แล้วเป็น drop Epic ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะ เออ ผมแบบแหมเสียดาย เพราะว่าทุกวงตอนนี้มันใช้อยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาตัดสินใจกันเอานะเพื่อนนะ นะครับ บางคนชอบลุ้นไง เออ หรือว่ามีแหวนล้นๆเนาะนะครับ ก็ได้จากการเปิดเองหรือว่าได้กำไรมาอยู่แล้วจากอะไรเงี้ย เออ จะมารวมจะมาอะไรก็ลองมาลุ้นกันดูได้นะ แต่ส่วนสำหรับ Crypto Rock เองขอข้ามไปก่อนนะครับ ส่วนวงในที่ฟังมาก็คือเห็นว่าจะใช้ Divine Rune นะในการ reroll นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นลูมิบวกกับลูมิบวกกับอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะในการ reroll นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะส่วนในใจลึกๆนะของทุกๆคนที่เปิดตัว Pandora Box เนาะผมเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากจะลุ้นเศษอัญมณีแหละ เออ เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะได้ลองลุ้น อยากจะได้สักเศษสองเศษอะไรอย่างงี้นะ เออ กันแหละนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เรียกว่าตอนเนี้ยทุกรอบก็พยายามที่จะเปิดอยู่นะ แต่ก็เนี่ยเปิด limit อยู่ที่เท่าที่ตัวเองไหวนะ ก็คือไม่ยี่สิบกล่องอะอย่างผมก็ประมาณยี่สิบกล่องนะครับ มากกว่านี้ก็เรียกว่าเสียดายละ เออ เสียดาย เงินถ้าเกิดว่าเออมันเกิดแบบขาวล้วนเลยนะ <laughs> ผมก็ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเออรอบนี้ก็ถือว่าอ่ะโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่นะครับแต่ก็เรียกว่าสักครั้งหนึ่งเนาะเออเราก็อยากจะเปิดได้เศษมาสักให้ชื่นใจให้ชื่นใจนะราคาแต่ละอันแต่ละชิ้นมันก็ไม่ธรรมดานะก็ต้องบอกเลยนะครับเพราะว่าโอกาสมันแค่ชิ้นละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนนะน้อยมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า จำไม่ได้แต่น้อยมากโอกาสได้คือน้อยมากจริงนะครับคนที่ได้นี่แบบโชคดีสุดๆนะครับหรือต้องเปิดเปิดเยอะขนาดเปิดเยอะนะผมต้องบอกว่าต้องโชคดีด้วยถึงจะเปิดได้ นะครับอืมก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับคนที่เปิดได้นะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลางเดือนนี้นะครับก็จะมีการใช้ ยังมีมานะครับเป็น กล่อง ซีรีส์ห้า Pandora Box Series ห้านะครับก็จะใช้ Pandora Key เนาะในการเปิดต้องบอกว่าเกม Morning Moon เนี่ยถึงแม้ว่าราคาลูมิมันจะตกต่ำเนาะแล้วก็พรุ่งนี้จะมีการ burn เหรียญนะครับ อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้แค่ไหนนะครับ กับราคาของลูมินะแล้วก็รวมถึง แต่นะครับถึงแม้ราคาลูมิจะตกต่ำนะ แต่ต้องบอกว่า Pandora Box ยังคงฮอตร้อนแรงไม่ตกไม่ drop จริงๆนะครับรวมถึงพูมิมิกิลนะที่ได้ Pandora Key นะฮะก็ยังลงกันเยอะอยู่นะครับ กล่องนี้ก็หมดไวผมเชื่อว่า ผมว่าไม่ถึงห้านาทีนะหมดนะ รอบนี้นะแค่ สองพัน กล่องไม่ถึงห้านาทีหรอกเพราะขนาดตอนนั้น สี่พัน กล่องนะเอา Pandora Key ไปแลก แปดนาทีหมดเออแต่รอบล่าสุดรู้สึกว่ามันจะมีกล่องค้างนะมีคนไม่แลกไปนะครับน่าจะแบบ กุญแจไม่พอหรือว่าเก็บไว้ทำอะไรหรือเปล่านะเออมันมีค้างรอบล่าสุดที่เอา Pandora Key ไปแลกอะค้างอยู่มัน สองสาม วันนะครับสุดท้ายก็หมดไป อืมนะครับโอเคเพื่อนๆสำหรับใครที่แบบเอออยากจะลองลุ้นดูเนาะลุ้นแหวนลุ้นอ่า อยากได้เศษอ่าเครื่องประดับนะ ก็ต้องลองอ่ะต้องเปิดอ่ะนะครับส่วนตัวผมเองก็ คงลุ้นไปเรื่อยๆ อยากได้อยากได้กับเขาสักครั้งหนึ่งเหมือนกันจากการที่เราเล่น Morning Moon เนาะมาต่อตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆแล้วนะครับ เศษ <laughs> อะไรก็เรียกว่าของอะไรก็ตามแต่เนาะที่มันหายากนะก็อยากจะเรียกว่าเปิดให้ได้ด้วยตัวเองมาสักครั้งหนึ่งนะครับเออประมาณนั้นแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยที่จะซื้อหรือไม่เคยที่จะ ลอง ซื้อตัวกล่อง Pandora Box นะมันก็จะเป็นเหตุการณ์อย่างที่ผมเล่าแหละนะครับก็จะได้ไม่ ตื่นเต้นตกใจนะครับแล้วก็เตรียมตัวได้ทันนะครับยังไงอ่ะก็รอดูว่าคราวหน้าเนาะสำหรับการ renew กล่องที่สามนะเขาจะขายแบบไหนอ่าเป็นลูมิไหมหรือว่าเอาใช้ครับหรือว่าจะอะไรมีสองราคาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็จะได้เตรียมตัวกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ